ก๋วยเตี๋ยวจ้า มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวรอบเที่ยงจ้ะ จานเบ้อเริ่ม ถ้วยเบ้อเริ่มเลยจ้า มาเด้อ กินนำกันพี่น้อง พี่น้องป้องปาย นี่จ้า มื้อนี้จัดแบบใหญ่จ้ะ พิเศษนี่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ทุกๆ คน วันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นจ้ะ เป็นจั่งซี้ล่ะหน้าตา มีแต่เส้นจ้ะ สูตรของฉันเองจ้ะ แต่ว่าผักเลยจ้ะเด้อ ผักหลาย โอ้ย สะใจจ้ะ สะใจ ถ้วยใหญ่ จานใหญ่ อ่ะ ใส่พริกก่อน พริกขั่วเนาะค่ะ อ้าย เป็นตาแซ่บแท้ <laughs> รสชาติแบบไหนเนี่ย อธิบายไม่ถูกนี่ มีกุ้งด้วยจ้ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูนะคะ เอาชิมค่ะ ชิม มาจ้ะ แซ่บ เปรี้ยวหวาน หิวพอดี มาจ้า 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 แซ่บ เส้นไทยจ้ะ เส้นของประเทศไทย โอ้ เลือกไป ผักก็มีจ้า ผักหลาย โทษเด้อ จะลืมไมค์ เพ้อเวอร์ภาวะ สมฉายาสาวแก่จ้ะ สมกับตั้งฉายาสาวแก่ ขี้หลงขี้ลืม เฒ่าแล้ว เรื่องปกติติ <laughs> เฒ่าแล้วเรื่องปกติ สะใจอีหลี แซ่บจ้ะ หิว ลูกชิ้นทั้งหลาย กุ้ง ผักก่อน กะปิค่ะ กะปิจากสงขลา น้องเอามาฝาก น้องนุ่งเอามาฝากจ้ะ สงขลาพุ้นละ เด็กข้างบ้านจ้ะ แซ่บ ก็โออยู่เด้อค่ะ เฮ็ดกินเอง เปิดตำราพุ้นเด้อค่ะนี่ เปิดตำรา <laughs> แซ่บๆ มีคนอยากนำบ่น้อ หนาวๆ แบบนี้ต้องก๋วยเตี๋ยวจ้ะ เตี๋ยวราเมง อุ่นท้อง กินเผ็ดได้ไหมนั่น อร่อย อร่อย แซ่บจ้า เฮ็ดกินเองอยู่บ้านจ้าพี่น้อง สาวๆ ต่างประเทศ สาวๆ ที่มาอยู่ต่างประเทศ ฝึกทำกินนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าอีฉันก็ทำเองคือกันจ้ะ ทำไปรสชาติปากเจ้าของ ก็แซ่บอยู่ โอเคอยู่
ในเดือนกรกฎาคมนี่มันมีเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์
แซ่บ เดี๋ยวลูกโดดอยู่ดอก สุดท้ายก่อน ถ้วยกับหน้าส่ำกัน <laughs> อ๋อ คนกับหน้าใหญ่ เอาเข้าไป
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่ทุกท่านทราบ การเผาศพผู้ที่ติดเชื้อโควิด ไม่มีโอกาสได้ร่ำลา ไม่มีโอกาสได้รดน้ำศพ ไม่มีโอกาสได้เปิดโลง เพื่อจะบอกลา
กะปิ กะปิ กะปิ
ทุกอย่างทันทีที่ศพเดินทางมา
แซ่บ แซ่บ
นั่นก็คือการนำร่างเข้าสู่เตาเผาทันที ไม่ว่าจะเป็น
กะปิ
นะครับ วันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นคืออาเป็ดครับ เดินทางมาที่วัดเพื่อจะรอรับร่างของคุณแม่
แซ่บ แซ่บ
เพื่อจะประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร โดยวันนี้ทันทีที่ร่างของคุณแม่วิจิตร โพธิ์วิจิตร เดินทางมาถึง ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่พยาบาล เจ้าหน้าที่ของวัด ซึ่งสวมชุดป้องกันการติดเชื้อ และก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปครับ ทันทีที่ร่างมาถึง ทุกอย่างจะต้องถูกดำเนินการอย่างรวดเร็ว ก็คือนำขึ้นสู่เมรุ แล้วก็ฌาปนกิจทันที คือทุกคนครับ อย่างที่บอกนี่มันคือเรื่องที่สะเทือนใจ
ออกจมูก
เห็นว่าอาเป็ดทันทีที่เห็นร่างของคุณแม่มาถึง ตัวอาเป็ดเองเนี่ยก้มหน้าร้องไห้ โดยจะมีลูกๆ และคนในครอบครัวเนี่ยนะครับ ต้องคอยปลอบใจ ยืนอยู่ข้างๆ อาเป็ดตลอดเวลา
ฝีมือเจ้าของ โอเค
ก็คือคุณแม่ของอาเป็ดเองเนี่ย 89 คุณพ่อก็ติดนะครับ วัย 94
เฒ่าแล้ว
ตอนที่คุณแม่ติดเนี่ย อาเป็ดยังบอกกับเราเลยว่าต้องเหมือนกับหลอกแม่ ว่าแม่ตอนนี้ไปนอนโรงพยาบาลนะ จะได้ป้องกันเชื้อ เพราะไม่อยากให้แม่รู้ว่าถ้าแม่ติดโควิดแม่จะทรุด นี่แหละครับ ตอนที่ร่างเดินทางมาถึงที่วัด หลังจากนั้นครับ คนในครอบครัวเองเนี่ยก็
อร่อย
ใจจริงเนี่ยคุณผู้ชมครับ แม้จะอยากเข้าไปสัมผัสโลง แม้จะอยากเข้าไปบอกลา แต่ทำไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างโลงศพของแม่ของอาเป็ด ผมเรียกคุณย่า
ถ้วยใหญ่
นะครับ ตัวของย่าวิจิตรต้องถูกนำสู่เมรุทันที
ถ้วยใหญ่กินเบิดหลายเติบพี่น้อง
ทุกคนเนี่ยนะครับ ต่างพา
อยู่แล้วซ้ำ
เสียใจ แต่ขณะเดียวกัน
อยู่ได้ทั้งวัน
ดอกไม้จันทน์เนี่ย อย่างที่คุณผู้ชมเห็น ก็จะวางอยู่ตรงบริเวณด้านล่างของเมรุ มันมีภาพ
อยู่ได้ทั้งวัน
ที่สุดก็คือการบอกลาของอาเป็ดกับคุณแม่
มะระกับกะปิเข้ากันบ้าง
บอกลาผ่านทางรูปถ่าย อาเป็ดทำได้อย่างเดียวก็คือเข้าไปกอดรูปถ่าย
กะปิ
แล้วก็หอม
ถ้วยน้อยแต่อร่อย อะไรเนี่ย
ซึ่งภาพนี้เองเนี่ยก็เป็นภาพที่หลายคนเนี่ยสะเทือนใจ
แซ่บ อร่อย อร่อย โอ้ย อิ่ม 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 แซ่บ เขือจ้ะ กินมะเขือหลายๆ
คุณผู้ชมครับ จะได้ยินเสียงสะอื้นของอาเป็ดนะครับ
แก่แล้วต้องบำรุง
ทันทีที่บอกลาคุณแม่ ก็ยัง
ยิ่งแก่ยิ่งต้องบำรุงค่ะ
ซึ่งวันนี้เองเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมจำได้ นอกจากอาเป็ดจะสูญเสียทางด้านของคุณแม่แล้ว อีกหนึ่งครอบครัวเนี่ยนะครับ นั่นก็คือครอบครัวของคุณชมพู่ก่อนบ่าย ซึ่งสามีคุณชมพู่เนี่ย เห็นบอกว่าทางด้าน
โอเคเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะที่รับชม
นั้นสองครอบครัวนี้คือครอบครัวเดียวกัน